ราบยังเป็นอำเภอที่แข็งแกร่งอยู่นะคะ ยังตีไม่แตกเลยยังเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินจับจ่ายซื้อของในวันนี้เท่าที่หนูสังเกตมา ทุกท่านใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอีกสองท่านนะคะวันนี้ แต่ตอนนี้ก็รักษาหายแล้วจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะคะ ยังอยู่ในระหว่างการรักษาอีกแปดสิบหกคนนะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะเนาะนอกจากเราจะมีแมสแล้วก็หน้ากากอนามัยมาแจกให้พี่น้องประชาชนรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสนามบินแห่งนี้นะคะ วันนี้เรายังได้มีคุณหมอนะคะ คุณหมอจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี แล้วก็แจกเจลแอลกอฮอล์เจ้า
ดีครับดี ดีใจครับ ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดเนาะ รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ลำปางบ้านเฮายังมีคนติดโควิดอยู่
ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
ป้องกันตัวเองนะคะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญ
ก็ วันนี้ค่ายของเรานะครับ ก็มีความห่วงใย ขอบคุณครับ ประชาชน ทุกแห่งทุกที่นะครับ ก็โดยท่านผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่สามสิบสองนะครับ ท่านก็ ให้พวกเรามามา อามอบ หน้ากากอนามัยพร้อมทั้งเจลล้างมือ เพื่อสุขภาพทุกท่านและก็ความปลอดภัย คนใกล้ชิด สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ พวกเราต้องมาจับจ่ายใช้สอยกันมันก็อาจจะมีความเสี่ยง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านด้วยช่วยกันระมัดระวัง อันดับแรกก็ต้องช่วยกัน ป้องกันตนเองก่อนนะครับ แล้วก็คนที่
รองเสนาธิการนะคะมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นะคะ ท่านพันเอกท่านพันเอกกวินยาวิชัยนะคะ ให้เกียรตินะคะมากับเราด้วยในวันนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยพี่น้อง